โย่สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามารู้จักกับกราฟแท่งเทียนกันนะครับผมกราฟแท่งเทียนประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยก็คือตัวเนื้อเทียนตัวนี้นั่นเองนะสองก็คือไส้เทียนนะครับหรือว่าเป็นไส้ที่ ออกมาจากตัวเนื้อเทียน โดยตัวเนื้อเทียนเนี่ยมันคือราคาเปิดและราคาปิดณเวลานั้น ส่วนไส้เทียนเนี่ยคือราคาสูงสุดและราคาต่ำสุด โดยถ้าราคาปิดนะครับสูงกว่าราคาเปิดตัวเนี่ยแท่งเทียนก็จะเป็นสีเขียว แต่ถ้าราคาปิดต่ำกว่าราคาเปิดของตัวแท่งเทียนเนี่ยก็จะเป็นสีแดง แล้วถ้าราคาปิดกับราคาเปิดเป็นราคาเดียวกัน เราก็จะไม่เห็นเนื้อเทียนนะครับ อย่างเช่นรูปแบบนี้นะที่เราไม่เห็นเนื้อเทียนนะครับ อย่างแท่งเขียวนะครับประกอบไปด้วย1นะครับก็คือราคาเปิด 2 คือราคาสูงสุด 3 ราคาต่ำสุดนะครับและ 4 ก็คือราคาปิดนั่นเอง ส่วนถ้าสีแดงสีแดงล่ะอ่ะ1ราคาปิดนะครับ2คือราคาสูงสุด 3 ราคาต่ำสุด และ 4 คือราคาปิดนั่นเอง ส่วนถ้าเป็นรูปแบบที่ไม่เห็นเนื้อเทียนเนี่ยก็คือราคาเปิดกับราคาปิดเนี่ยมันเท่ากันนั่นเอง
Okay.
ดังรูปแบบที่ผมวาดให้ดูนี้ครับ โดยข้อมูลที่ได้จากแท่งเทียนเนี่ยจะนำมาแปลความหมายหรือว่าความต้องการซื้อขายณเวลานั้นๆนั่นเอง ความกระตือรือร้นในการซื้อขายนะครับหรือว่าอารมณ์ของคนในตลาด เราดูแท่งเทียนเพื่อที่จะดูความกระตือรือร้นในการซื้อขาย หรือว่าอารมณ์ในตลาดนั่นเองนะครับแท่งเทียนไม่ได้มีไว้เพื่อคาดการณ์ทิศทางของราคา แต่มีไว้เพื่ออ่านอารมณ์ของพฤติกรรมของคนที่มาซื้อขาย เรามาดู pattern แท่งเทียนกันดีกว่า อ่ะ นี่นะครับแท่งเทียนอย่างที่ผมบอกให้ฟังนะ โดยความผันผวนของราคานะครับ สังเกตได้จากความยาวของแท่งเทียน อย่างเช่นแท่งนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันมีความผันผวนมากนะ อย่างอันนี้ราคาเปิดสูงสุดคือที่1,900,000ส่วนราคาต่ำสุดที่ไส้เทียนเนี่ยก็คือ1,600,000เห็นไหมว่ามัน 1 วันเนี่ยมันผันผวนมาก ผันผวน 300,000เลยนะ อ่ะ โดยถ้ายาวมากนะครับก็จะมีความผันผวนมาก ถ้าสั้นก็คือไม่ค่อยผันผวนเท่าไหร่ ราคาก็อยู่ในกรอบ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราก็ควรดูราคานะครับควบคู่ไปกับ volume ด้วย เดี๋ยวผมเปิด volume ให้ดู จะสังเกตได้นะครับว่าเห็นไหมครับว่าแท่งส่วนใหญ่ที่เป็นแท่งยาวๆเนี่ยครับปริมาณ volume เนี่ยสูงมาก โดยดูได้จากความยาวของแท่งเทียนนะครับบวกกับปริมาณการซื้อขายหรือก็คือ volume นะครับ ถ้าเป็นแท่งเขียวแล้วมีปริมาณการซื้อ volume เนี่ยเป็นสีเขียวนะครับก็คือแรงซื้อเป็นฝ่ายชนะนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแท่งแดงแล้ว volume เป็นสีแดงก็คือแรงขายเป็นฝ่ายชนะนั่นเอง อย่างรูปนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเนื้อเทียนเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งเลข 2 หรือว่าตรงกลางนะครับ หรือก็คือแรงซื้อแรงขายเนี่ยพอๆกันนะสู้กันมันมากนะไม่มีการชนะกันเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดเป็นแท่งนี้นะครับคือเนื้อเทียนเนี่ยอยู่ในระดับที่1เนี่ยคือแรงซื้อเป็นฝ่ายชนะนะครับ มีการยื้อยื้อยื้อแล้วก็แรงซื้อเนี่ยชนะไปนะครับ เนื้อเทียนจึงไปอยู่ที่บริเวณเลข1ส่วนรูปถัดไปเป็นรูปนี้นะครับก็คือแรงขายเนี่ยเป็นฝ่ายชนะ เพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งของเลข 3 เรามาดูที่กราฟกันบ้างดีกว่านะครับ ผมให้ดูอย่างอันนี้นะครับ อันนี้จะสังเกตได้ว่า แรงซื้อเป็นฝ่ายชนะนะครับเพราะว่าตำแหน่งสูงสุดกับต่ำสุดเนี่ยตัวเนื้อเทียนเนี่ยอยู่ในระดับที่ 1 หรือก็คือตามรูปแบบ pattern ที่แล้วที่ผมให้ดูไปนะครับอย่างนี้แรงซื้อเป็นฝ่ายชนะอย่างนี้ก็คือปริมาณการขายมากแต่ว่าแรงซื้อเป็นฝ่ายชนะนั่นเองประมาณนี้นะครับสำหรับกราฟแท่งเทียนหรือถ้าเป็นอย่างนี้หรือถ้าเป็นอย่างนี้เห็นไหมก็คือแรงซื้อแรงขายเนี่ยเป็นฝ่ายชนะนะครับเพราะว่าแรงขายเนี่ย มันอยู่ในระดับที่ 3 อย่างรูปที่ผมให้ดูตัวอย่างไปทีนี้เราสามารถดูพฤติกรรมการซื้อขายได้จากแท่งเทียนถัดไปเรามาดูอย่างจุดนี้นะครับจุดนี้นะถ้าเกิดตัวไส้เทียนนะครับอยู่สูงกว่านะครับก็คือแรงซื้อเนี่ยรีบร้อนที่จะซื้อกระตือรือร้นที่จะซื้อมากกว่านะครับแต่ถ้าอยู่ต่ำล่ะอย่างเช่นอันนี้กับอันนี้นะครับเห็นไหมว่าไส้เทียนมันต่ำก็คือแรงขายเนี่ยรีบร้อนที่จะขายมากกว่าทีนี้วิธีดูแนวโน้มขาขึ้นขาลงก็คือตัวไส้เทียนนะครับหรือว่าตัวเนื้อเทียนเนี่ยจะอยู่สูงกว่าณตำแหน่งนั้นๆอย่างเช่นตัวไส้เทียนนี้เดี๋ยวผมขยายให้ดูเห็นไหมว่าตำแหน่งเนี่ยมันสูงกว่าถ้าโลสูงกว่าแบบนี้คือ มีโอกาสเป็นแนวโน้มขาขึ้นแต่ถ้าเกิดเป็นอย่าง pattern นี้นะครับ pattern นี้ pattern ไหนดี pattern ไหนดีหาก่อนนะครับ สักครู่อย่าง pattern นี้นะครับ pattern นี้เห็นไหมว่า high กดลง high กดลงแบบนี้ก็อาจจะเป็นแนวโน้มขาลงได้นะครับอย่างเช่นอันนี้ที่มันเห็นไหมพอ high กดลงปุ๊บก็กลายเป็นขาลงเลยเอาไว้ใช้ดูแนวโน้มได้นะเอาไว้ใช้ดูแนวโน้มได้ส่วนถ้ามันเกิดแท่ง doji ล่ะ doji คืออะไรนะครับ doji คือแท่งแบบนี้ครับแท่งที่มันไม่มีเนื้อเทียนนะครับแท่งที่ไม่มีเนื้อเทียนอย่างนี้ก็คือแรงซื้อแรงขายเนี่ยเท่ากันเรายังตัดสินใจไม่ได้ว่าราคาเนี่ยจะไปทิศทางไหนแต่แท่งเทียนที่ผมอยากให้สนใจเลยนะแท่งเทียนที่ผมอยากให้สนใจเลยนั่นคือแท่งเทียน hammer ครับจะสังเกตได้ว่าเมื่อเวลามันเกิด hammer เนี่ยราคามักที่จะกลับตัวณเวลานั้นนี่นะครับ hammer หรือคือรูปค้อนเนี่ยคือเวลาโดนเทขายลงมานะครับแล้วถ้าเกิด hammer เนี่ยมีโอกาสที่มันจะกลับตัวขึ้นไปเพราะว่าแรงซื้อเนี่ยมีความกระตือรือร้นที่จะเข้าซื้อเป็นการสู้ราคาของแรงซื้อนั่นเองนะครับ ก็อาจจะมีการปรับตัวดีดขึ้นไปนะครับนี่ครับลงมาเกิด hammer นะครับก็ปรับตัวขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นผมบอกเลยว่าไม่เสมอไปอย่างเช่นอันนี้นะครับลงมาปั๊บเกิด hammer นะครับแต่ราคาไม่กลับตัวนะราคาลงต่ออย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นราคาไม่จำเป็นต้องกลับตัวเสมอไปหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่น่าสนใจอย่างเช่นแท่งเทียนที่ผมบอกแท่ง hammer นั่นเองเราควรที่จะดูแท่งเทียนถัดไปด้วยก็คืออย่างเช่นแท่งนี้เลยละกันแท่งนี้เลยละกันนะครับเห็นไหมมันลงมาปุ๊บตรงนี้ทรงๆแล้วทรงๆแล้วเราก็ควรที่จะดูแท่งเทียนถัดไปถ้าเกิดแท่งเทียนมีการกลับตัวขึ้นแบบนี้นะครับก็พิจารณาเข้าซื้อนั่นเองประมาณนี้ครับสำหรับไส้เทียนจริงๆ pattern เนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับสามารถหาดูได้ตาม Google Facebook นะครับมีคนลง pattern ให้นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยดูหรอกนะแท่งเทียนอ่ะเพราะว่ามันดูยากมากนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ดู ไม่ค่อยดีอ่ะ <laughs> สำหรับผมนะสำหรับคนอื่นไม่แน่ใจนะครับเนี่ยคือบางทีมันแบบมันเกิดอย่างเงี้ยเห็นไหมแรงซื้อมันชนะใช่ไหม คือมันก็กลับตัวแต่มันก็กลับตัวแป๊บเดียวอ่ะแล้วมันก็ลงนะครับส่วนใหญ่ผมจะไปดูพวกเส้นแนวโน้มหรือว่าแบบ indicator อะไรพวกนั้นมากกว่านะครับกราฟแท่งเทียนก็ผมพามารู้จักเท่านี้ยังไงฝากกดติดตามนะครับมีลิงก์ มี YouTube กับ TikTok ฝากกดติดตามไว้ครับ Drunk Story เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ